เดี๋ยวพาคุณผู้ชมขยับลงใต้ไปที่จังหวัดชุมพรกันหน่อยค่ะมีอดีตทหารเรือวัยเกษียณอายุราชการเขาฉุนเพื่อนบ้านสองผัวเมียที่อยู่ห้องติดกันว่าชอบสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แล้ววอร์มเครื่องเอาไว้คือเร่งเครื่องแบบบึ้นบึ้นบึ้นก่อนจะใช้งานสุดท้ายอดีตทหารเรือเกษียณคนนี้ไม่พอใจชักปืนออกมายิงตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ครับ
ผัวเจ็บสาหัสเมียเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานค่ะและนี่คือจุดเกิดเหตุนะคะภายในห้องเช่าซอยสุขาภิบาลในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ ที่เกิดเหตุนะคะมีกองเลือดอยู่เยอะมากตำรวจสภ.เมืองชุมพรรุดไปตรวจสอบนะคะเจอศพของนางสาวจิราวัลย์วัย54 ปีเขาโดนยิงเข้าที่เบ้าตาคุณผู้ชม ด้วยความเคารพนะคะคือยิงลูกตาจนทะลักออกมาเลยอะอาการสาหัสเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเสียชีวิตในที่สุดนะคะคือโอ้โหหมดสติตั้งแต่อยู่ที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยค่ะสภาพศพหน้าห้องพัก ส่วนคนเจ็บคือสามีของเขานะคะนายสุรพจน์ค่ะวัย53 ปีถูกยิงเข้าที่ไหปลาร้าแบบถากไปนิดนึงในสภาพคือเลือดท่วมตัวเลยนะคะและเขาก็นุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวพยายามวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านซึ่งในช่วงที่เขาพยายามวิ่งไปคือมีกล้องวงจรปิดเพื่อนบ้านจับภาพได้ชัดเจนมากวิ่งไปเลือดก็เต็มตัวไปนะคะ โดยเจ้าตัวค่ะคนเจ็บเนี่ยเขาบอกแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าคนก่อเหตุคือเรือโทสฤษดิ์อิสรางกุลณอยุธยาวัย67 ปี คนนี้เป็นเพื่อนข้างห้องเป็นอดีตทหารเรือเกษียณอายุราชการคืออยู่ห้องใกล้ๆกันน่ะแล้วที่ผ่านมาจะมีปัญหาเรื่องของการติดเครื่องมอเตอร์ไซค์ตลอด คือเวลาตัวเขาเองคนเจ็บเนี่ยนะคะ ติดเครื่องมอเตอร์ไซค์เวลาสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์ต้องวอร์มเครื่องแช่เอาไว้อะค่ะก็จะทำให้คนก่อเหตุเนี่ยไม่พอใจมักจะต่อว่าตลอดจนกระทั่งวันเกิดเหตุคุณผู้ชมคะเขาก็โดนต่อว่าอีกเขาก็เลยตัดสินใจเดินไปเคาะประตูถามคนก่อเหตุว่าพี่เมื่อกี้ได้พูดอะไรไหมแล้วจู่ๆฝ่ายนั้นก็ชักปืนออกมายิงตายหนึ่งเจ็บหนึ่งอย่างที่เห็นฟังเพิ่มเติมจากสามีผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ
ไม่ผมไปว่าเขา
ว่าเขาอ๋อเราไปว่าเขา
ว่า
แล้วที่ผู้หญิงที่นอน
อยู่ในห้องตอนปกติ
ออกมา
น่าจะเดินออกมา
แล้วก็ยิงเลย ยิงด้วย
ใช่
อ๋อตอนแรกยิงเราก่อน
ผมวิ่งก่อนแล้วผมไปถึงในนู้นไปดูเลือดไปหมดเลยใน
อ๋อ ยิ งเราก่อน
แล้วผมก็วิ่งแล้วผม
อ๋อทีหลังผู้หญิงออกมาจากห้องว่ามีเหตุการณ์อะไร
น่าจะออกมา
แล้วก็เลยยิงผู้หญิงด้วย
ใช่
ผู้หญิงนั้นเป็นอะไรกับเรา
แฟน
อ๋อแฟนเรา
มันหาเรื่องอยู่ตั้งแต่วันแรกที่มันมาเนาะผมสตาร์ทรถแล้วก็ยังไม่ออกก็คือต้องวอร์มเครื่องก่อนใช่ไหมมันว่าเฮ้ยไปตาที่อื่นวะ ผมอยู่มาก่อน
คุณผู้ชมคะนอกจากนี้ค่ะเรายังได้วงจรปิดนะคะอย่างที่ชมพู่บอกไปว่าจะเห็นตัวคนเจ็บเนี่ยนายสุรพจน์นะคะเขาวิ่งไปขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านในสภาพที่เลือดอาบนุ่งผ้าเช็ดตัวตัวเดียวผืนเดียวแบบเนี้ยหลังจากที่เขาโดนยิงถากไปที่ไหปลาร้านะคะ ส่วนคนก่อเหตุค่ะอดีตทหารเรือเกษียณอายุราชการเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเสร็จเนี่ยนะคะก็พบว่าห้องพักเขาซึ่งอยู่ในจุดเดียวกันเนี่ยปิดประตูล็อกค่ะทั้งด้านหน้าด้านหลังพยายามเรียกแล้วก็ไม่มีคนตอบ ซึ่งทราบว่าตอนนี้คนก่อเหตุนะคะได้มีการหลบหนีไปแล้วโดยที่คนก่อเหตุได้มีการใช้รถกระบะนะคะ เป็นรถกระบะในการหลบหนีป้ายทะเบียนขอไข่กอไก่1123อุดรธานีตำรวจอยู่ระหว่างการตามแกะรอยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ย ห่างไปจากสักจุดเกิดเหตุไปสักประมาณ5กิโลเมตรเนี่ยคือเหมือนกับไปเจอ รถ จอดทิ้งไว้ที่ตำรวจตามนะคะไปเจอรถจอดทิ้งไว้แต่ปรากฏว่าด้านในรถเนี่ยมีแค่ปืนของกลางทิ้งเอาไว้แต่ไม่เจอตัวอดีตทหารเรือคนนี้ตอนนี้อยู่ระหว่างการไล่เลียงกล้องวงจรปิดเพื่อตามล่าตัวต่อไปค่ะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติมเพื่อความเป็นธรรมของทุกฝ่ายเดี๋ยวรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ